สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 12 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับวันนี้ผมจะ ลงให้ลาวทีวีคลิปนี้จะลงลาวทีวีกับลาว HD ให้นะครับส่วนลาวสตาร์เดี๋ยวผมแยกออกไปต่างหากนะครับ เพราะว่าผมจะปล่อยช้านะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ผมจะปล่อยในเวลา 13 นาฬิกานะครับคือบ่ายโมงครึ่งนะครับ แต่ตอนเช้าทีวีกับ HD ผมจะปล่อยก่อนวันนี้ผมจะแยกลาวสตาร์ออกนะครับ เราบางทีมันก็มีเหตุผลนะครับสำหรับผมนะครับ จะเชื่อหรือเปล่าก็มันเป็นความเชื่อเนาะนะครับบางทีเราลงให้ไวเกินนะครับ เขาสามารถประมวลผลได้เนาะสามารถหลบได้ ฉะนั้นผมจะลองลงช้าให้นิดนึงนะครับลองดูนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็มาดูลาวทีวีกับลาว HD ก่อนนะครับส่วนลาวสตาร์เดี๋ยวผมแยกคลิปให้นะครับ ก็ลงให้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไปลงเวลาบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งนะครับ <coughs> ส่วนทีวีกับลาว HD ก็ลงเวลาปกตินะครับ 8:30 น.นะครับผมลงคลิปให้นะครับ ส่วนนิเคอินะครับนิเคอิที่ใครดูนะครับผมก็ลงให้ 7 นาฬิกานะครับ 7 โมงเช้า 30 นาที นะครับคือเวลาที่ผมปล่อยคลิปนะครับ HD 8 โมงครึ่งนะครับ <coughs> ส่วนฮานอยนะครับก็ต่อจาก HD นะครับก็จะปล่อย 3 โมงนะครับก็คือ 3 โมงเช้า 3 โมงครึ่งนะครับ ส่วน ถ้าเป็นวันไหนที่ตรงกับลาวพัฒนาเนาะลาวพัฒนาผมก็จะปล่อย 4 โมงครึ่งนะครับสำหรับคลิป นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ครับก็มาดูแนวทางลาวทีวีนะครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์อ่านเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดไปเลยอยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวี นะครับลาวทีวีผลออก259 27นะครับ259 27ก็ ผมเสียดายเนาะไม่มีเลข5นะครับ ก็มี9มี2 ครับมี9มี2ก็ตัวที่ ชุดวินไม่เข้านะครับมันแยกกันมาเนาะ29นี่นะครับ29จับให้เหมือนกันนะครับแต่ว่า <coughs> มันแยก เนาะ แต่ถ้าว่าสมาชิกท่านใดจับ29ตัวนี้แล้วก็เอาตัวอื่นมาเติมนะมีโอกาสได้ลุ้นนะครับ3ตัวเหมือนกัน แต่ถ้าว่าจับ29 92 62นี่ไม่เข้านะครับเห็นไหมออก27เบียดไปแต้มหนึ่ง นะครับ ซึ่งเลขเด่นตัวที่ผมเน้นนะมันหลุดนะครับ6ส่วน9ก็ถือว่าเข้าข้างบนนะครับใครนำ9ไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วน92ก็แยกกันมาเนาะแต่มันก็จะจับมันไม่ไปอยู่ด้านหลังนะครับมันแยกกันมา ก็ถือว่าแนวทางลาวทีวีนะครับ99วิ่งลูดนะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นเนาะนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับส่วนลาว HD ลาว HD ผลออกนะครับ38802นะครับ38802ก็ถือว่าแนวทางลาว HD วันนี้ หลุดนะครับเด่นวิ่งโลด ส่วนชุดวินก็มีเลข8ตัวเดียวนะครับ ก็ถือว่า HD หลุดนะครับสำหรับแนวทาง ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับวันที่ 13 นะครับวันนี้ผมจะลงลาวทีวี HD ก่อนเนาะเดี๋ยวลาวสตาร์รอดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันที่ 13 นะครับ วันที่ 13 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับ กับแนวทางเนาะ ลาวทีวี แล้วก็ ลาว HD นะครับ ก็2แนวทางวันนี้คลิปนี้ปล่อย2แนวทางนะครับ ส่วนลาวสตาร์เดี๋ยวไปเจอกันเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวผมลงคลิปให้นะครับ เรามาดูลาวทีวีวันนี้นะครับ ชุดวิน ผมให้ที่ 90678 90678 90678สำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับ ส่วนเลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่9กับ0นะครับผมยังเน้นให้เลข9อยู่นะครับ ก็จับไล่เลยนะครับใครต้องการเพิ่มเติมจับเลข0ก็จับเลข0เนาะ06 07 08หรือ09ด้วยก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมเน้นที่เลข9ก็จะเป็น96 97 98กับ96 97 98นะครับส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ที่2 9 7หรือ2 7 9ก็ได้ตัวเก่าเนาะเนี่ย ใช่ไหม อ๋อคนละตัวนะครับวัน259นะครับ แล้วก็298นะครับก็ตามนี้เนาะนะครับใครจะเพิ่มเติม3ตัวก็ได้เนาะ3ตัวไม่มี29เนาะไม่มี29นะครับ ใครจะจับเข้าไปด้วยก็ได้เนาะ เน้นไปที่เลข9ถามว่าวันนี้ผมชอบชุดไหนชอบตัวไหน ผมชอบ97นะครับ97ก็อย่าลืมกัน29ไว้ด้วยเนาะนะครับเนี่ย29นะครับ29ที่ติดอยู่ ก็เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ29ครับต่อที่ ลาว HD นะครับ ลาว HD ผมให้ที่ ชุดวินนะครับ58234 5 8 2 3 4นะครับส่วนใครต้องการเพิ่มเติมก็จับในชุดวินเลยนะครับผมจะจับให้เฉพาะตัวที่ผมเน้นให้นะครับ วันนี้ผมให้ที่5กับ8เลขเด่น เน้นในที่เลข5นะครับ หรือใครชอบเลข8ก็จับเลข8มันเบิ้ล88อยู่เนาะก็ระวังด้วยนะครับ ระวังมันมาอีกรอบเนาะ8แต่วันนี้ผมจับไปที่เลข5นะครับ ชุดที่จับก็คือ52 53 54 3ตัวผมจับให้ที่954 054หรือ045ก็ได้นะครับก็จับสลับกันได้3ตัวนะครับ ถามว่าวันนี้ชอบชุดไหนผมชอบ4554นะครับ หรือว่าเลขเด่นจะมาด้วยกันก็ได้58ระวังด้วยนะครับติดเลขเด่น ครับก็นี่คือสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD นะครับ2แนวทางนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับส่วนแนวทางลาวสตาร์นะครับก็รอดูคลิปนะครับประมาณบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงครึ่งนะครับผมลงเวลานี้นะครับจะเริ่มลงเวลานี้เนาะบ่ายโมงครึ่งนะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 13 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ